天，荒岛上还剩3名挑战者。来看福乐这边，由于这2个多月营养不当，导致他原本饱满的脸蛋上布满了褶，纵横交错的鱼尾纹更像。
เป็ดนะจ๊ะ เราจะมาปรุงการทำเป็ดน้ำแดงนะคะทุกคน ตัวเป็ดที่เราซื้อมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่เหม็นสีเหลวนิดนึงพอแปมล้างขวดนะคะพี่น้อง <laughs> น้ำมันหอยเราล้างขวดเติมซีอิ๊วขาวลง โอ้ย ก็ลืมกดอีกแล้วพี่น้อง กดบ่ได้กับเทไปจนว่าคนนะจนว่าน้ำซีอิ๊วเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย มาค่ะ มา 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 แต่ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วนะ เรามาเติมซีอิ๊วรสเข้มข้นลงไปนะคะทุกคน ใส่ลงไป ใส่ลงไปจ้า ใส่ลงไป เติมซีอิ๊วดำลงไป ตัวนี้ดำแท้แน่นอนพี่น้อง นี่ดำแท้แน่นอน เราก็มาใส่ผงปรุงรสลงไป ใส่ขนอคะแน่ก็ว่ากันไปค่ะพี่น้อง ขนอผงขนอก่อนก็ว่ากันไป ใส่เสร็จเรียบร้อย เอา บุบกระเทียมลงไปค่ะทุกคน ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่กระเทียมลงไป เราบุบลงไปแล้วก็มาก็ผสมเข้ากันนะคะ กระโดดออกมารอบนี่อีกแล้ว พี่น้องจ๋า กระโดดออกมา นี่เราใส่ลงไปในหม้อเรียบร้อย เราก็มาเตรียมตั้งไฟกันเลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยใส่หม้อแล้วเปิดไฟได้เลยจ้า เป็ดของเราเป็ดน้ำแดงนะคะ นี่คือหน้าตาเป็ดน้ำแดงนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อย พร้อมขึ้นจาน ขึ้นเป็นโต๊ะผู้ใดมักฉีกกินก็เอาแบบนี้ขึ้นไปฉีกกินโหลดพี่น้อง ใครชอบตัดให้สวยๆ จัดจานก็จัดไปค่ะพี่น้อง เสร็จแล้ว มาเตรียมจัดจานกันเลยค่ะ เป็ดสาม เป็ดซีอิ๊วค่ะทุกคน มาจ้า มา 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 อร่อย อร่อยนะจ้าทุกคน ของแซ่บ มาค่ะ
一天，荒岛上还剩3名挑战者。来看福乐这边，由于这2个多月营养不当，导致他原本饱满的脸蛋上布满了褶，纵横交错的鱼尾纹更像脂肪撑到明天。随着时间来到第78天，节目组的快艇突然及时而来，场上的3大恶人到底是谁坚持不住了？等快艇靠岸才得知，原来是。